สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่มายาลี Channel นะคะ วันนี้เมย์ก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์รองพื้นของ Charlotte Tilbury ค่ะ นั่นก็คือรองพื้น Airbrush Flawless Foundation ตัวนี้นั่นเองนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เรามาพูดกันถึง packaging นะคะ ตัวขวดเนี่ย packaging คือค่อนข้างสวยหรูดูแพงเลยทีเดียวนะคะ มาในขนาดน้ำหนัก 30 ml นะคะ ราคา 10 ยูโรก็ประมาณ 1,300 1,400 ประมาณนี้นะคะ หรือว่าราคาอาจจะแตกต่างกันไปแล้วแต่ประเทศนั้นๆนะคะ ตัวขวดเป็นขวดแก้วนะคะ เป็นเนื้อ matte matte แบบนี้นะคะ แล้วก็ฝาเนี่ยก็จะเป็นทองทองมาเลยนะ แล้วก็เป็นหัวปั๊มนั่นเองนะคะ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ แล้วก็รุ่นของรองพื้นนั่นเองนะคะ ตรงก้นขวดนะคะก็จะเป็นเบอร์นะ เมย์ใช้เบอร์ 7.5 Warm นั่นเองนะคะ ลักษณะเด่นของรองพื้นรุ่นนี้นะคะ เขาบอกว่าfull coverage นะ แล้วก็เนื้อรองพื้นเนี่ยมีความบางเบา ปกปิดดี ติดทนยาวนานตลอด 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับใครที่มีผิวมีริ้วรอยมีจุดด่างดำเนี่ยปกปิดได้ดี แล้วก็รู้สึกบางเบาหน้านะคะ เมย์จะลองหยดตรงนี้ก่อนนะคะ ให้ดูเนื้อรองพื้น ลักษณะเนื้อเนี่ยประมาณปานกลางนะ ไม่ข้นไม่เหลวจนเกินไปนะคะกำลังพอดีพอดี แต่ถ้าบอกว่าเป็น full coverage เราก็จะมองภาพไปว่าอุ๊ยมันค่อนข้างจะเหนียวหรือเปล่า แต่ตัวนี้เนี่ยไม่เหนียวไม่ข้นเท่าไหร่นะคะ พอดีพอดี คือตรงนี้เมย์มีรอยสิวนะคะ ก็คือสิวที่แบบเป็นริ้วรอยหนักเลยตรงนี้ก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองข้างนี้ก่อนนะคะ ลองเกลี่ยดู เนื้อค่อนข้างมีความแห้งเร็วอยู่นะ รองพื้นเขาบอกไว้ว่าเป็นเนื้อ matte นะคุณผู้ชม ไม่มีกลิ่นนะคะ เป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นไม้ๆนิดนึงอ่ะคุณผู้ชม ปกปิดดีเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะข้างนี้คือข้างที่ลงรองพื้นและข้างนี้ก็คือข้างที่ยังไม่ได้ลงนะคะ สิ่งที่สังเกตเห็นได้เลยนะคะ ว่ารองพื้นค่อนข้างให้ความเรียบเนียนต่อผิวนะคะ ปกปิดริ้วรอยได้ดีรูขุมขนปกปิดได้ดีนะคะ แล้วก็สีเนี่ยไม่โดดจนเกินไปนะ ก็คือสีเนี่ยก็แล้วแต่คนเลือกด้วยนะคะ เขาบอกว่าเป็นรองพื้นเนื้อ matte แต่สำหรับเมย์เนี่ยก็ไม่ได้ matte เกินไปนะ รู้สึกว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แต่พอลงไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าสีเนี่ยจะเริ่มสว่างขึ้นทีแรกมันจะเหลืองๆพอสักพักไปประมาณ 1-2 นาทีสีจะเริ่มเหลืองๆเนี่ยเริ่มหายไปละเริ่มโอเคกับผิวเราแล้วนะคะ เนี่ยประมาณใกล้เคียงกับผิวจริงเลยนะคะ อันนี้คือข้างที่ลงด้วยนิ้วมือนะคะ ลงด้วยนิ้วมือเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะ รู้สึกว่าเรียบเนียนมากนะเอาเดี๋ยวข้างนี้เรามาลองลงด้วยฟองน้ำกันดีกว่าค่ะ จุดเด่นของเมย์นะคะ ก็คือตรงสิวตรงนี้ก็คือแบบดำมากนะ ริ้วรอยจากสิวนะคะ มาดูกันนะว่าจะปกปิดได้ขนาดไหนนะคะ เมย์มีความรู้สึกว่ากลิ่นรองพื้นของ Charlotte คล้ายๆกลิ่นรองพื้นของลาแมเลยอะเมย์ก็จะใช้แป้งตบนิดนึงนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะเมย์ก็แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าแต่งหน้าเนี่ยเบาๆเท่านั้นเพราะว่าอยากจะเห็นงานของรองพื้นจริงๆ ก็ใช้แบบ blush on ของ Hourglass แค่เบาๆเลยนะคะคุณผู้ชม ข้างนี้คือข้างที่ใช้นิ้วมือลง ข้างนี้คือข้างที่ใช้ฟองน้ำงานเนี่ยจะไม่ค่อยแตกต่างกันมาก เวลาลงรองพื้นแล้วเนี่ยเมย์มีความรู้สึกว่ารองพื้นรุ่นนี้เนี่ยให้งานแต่งหน้าของเราเนี่ยดูเป๊ะดูปังดูครบดูสมบูรณ์แบบจริงๆ สวย สวยเลยสำหรับงานรับปริญญา งานเลี้ยงงานกลางคืนอะไรเงี้ยอะไรที่เป็นงานงานอะคือสวยดูแต่งหน้านี่ complete แต่มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งคือ ถ้าใครผิวแห้งนะคะคุณผู้ชมแห้งจากการใช้ยาทาสิวหรือว่าแห้งอยู่แล้ว หรือว่าเป็นคราบหรืออะไรเงี้ยเมย์ไม่แนะนำเพราะว่าทารองพื้นตัวนี้ลงไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าผิวจะกร้านเลย ถ้าผิวแห้งเนี่ยเมย์ก็รู้สึก แต่มันจะแบบดูฉาบฉวยคือสวย แต่พอมาดูใกล้ๆ อุ๊ย ไม่ได้อะคือมันแห้งเป็นรอยระแหงอะนึกออกไหมคุณผู้ชมประมาณนั้นเลยนะ ดังนั้นเนี่ยต้องลงมอยเจอไรเซอร์บำรุงดีๆ ให้ครบเสร็จสรรพก่อน เตรียมผิวให้ดีก่อน แล้วมาลงรองพื้นรุ่นนี้จะสวยมาก สวยจริงๆ ชอบเลย แต่ที่สำคัญนะคะก็ต้องเลือกสีรองพื้นให้ตรงกับผิวเราเนาะ จะรองพื้นดีแค่ไหนแต่ถ้าเลือกสีผิดชีวิตเปลี่ยนทันทีนะคะสำหรับเมย์ชอบค่ะชอบชอบแต่ว่าก็คือก่อนใช้อะต้องจำไว้เลยว่า ต้องลง มอยเจอไรเซอร์ก่อนนะคะ เพราะว่ารองพื้นเนี่ยเป็นเนื้อ matte ด้วยแต่ก็ไม่ได้ matte มากนะ แต่พอลงแล้วถ้าผิวแห้งเนี่ยก็คือแห้ง ถ้าใครสนใจหรือว่าชอบเนี่ยก็ไปดูได้ที่เคาน์เตอร์ของ Charlotte Tilbury นะคะ คือสวยเป๊ะปังอลังการมากนะคะ วันนี้เมย์ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ